มาเพาะเห็ดถ่านจ้ะเบิ่งแหน่มีแต่ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
มีแต่งามๆเนาะ
จ้ะ
เห็ดถ่านน้อยครับ
อุ้ยดอกกำลังจูมจ้ะ อืมงามไหมจ้ะ
แดงนะครับ
อืมดอกใหญ่ๆเนาะขาใหญ่ๆจ้ะ
ดอกจูมมันครับ
อืมจูมก็ยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง
ดอกลาเพิ่นเนาะ
ว่ามันสิบ่มีแล้วเนาะดอกจูม
จูมหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งครับอยู่นี่ ดอกจูมมันครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเข้าป่าเลาะหาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าสิหมานกันส่ำใดไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปดูเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวัน พฤหัสวันที่เจ็ดธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่ารอหาเบิ่งเห็ดคือเก่าครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิมันส่ำใดครับพี่น้องเห็ดช่วงนี้ก็เริ่มว่ายเริ่มห่างครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ไปครับ แดงหนาแดงฉ่ำดอกแรกครับ ดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ แดงนะจ้ะ
น้องพี่น้องมานี่
มาเพาะเห็ดถ่านจ้ะเบิ่งแหน่มีแต่ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
มีแต่งามๆเนาะ
จ้ะ
เห็ดถ่านน้อยครับ หน้าแหล่หลังแหล่ครับ เบิดแล้วเนาะสกอย
จ้ะ
เมื่อวานนี้ไปเลี่ยมห้างแห้งครับเมื่อวาน
อุ้ยดอกกำลังจูมจ้ะ ขาขาวๆจ้ะ เอ้ยเบิ่งแหน่จ้ะ อืมงามไหมจ้ะ
ผึ่งขาลายครับ แดงนะครับ
อืมดอกใหญ่ๆเนาะขาใหญ่ๆจ้ะ
แดงนะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
แดงนะครับ แดงนาก็มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะสกอย
จ้ะ
หน้าแหล่หลังแหล่ครับ
ดอกยังงามอยู่จ้ะ บานกับบานงามอยู่เนาะ ท้องยังขาว ดอกมันคือปีนขึ้นแนวนี้นะ
ดอกจูมมันครับ
อืมจูมก็ยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง
ดอกหลาเพิ่นเนาะ
ว่ามันสิบ่มีแล้วเนาะดอกจูม
จูมหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งครับอยู่นี่ ก็ยังมีจูมอยู่นะสกอย
จ้ะ
ว่าแต่สิบ่พอจูมครับ
ออกมาหลายมื้อแฮะเนาะ
เมื่อวานนี้ก็มาเล่มหาจนหวาเนาะสกอย ว่าแม่นเบิดครับ บานแข็งๆครับ สองดอกครับ
ดอกแข็งๆจ้ะ
หน้าแหล่ครับ
จูงงามแฮงจ้ะ สีเพิ่นเนาะ
กอเหลืองครับ กอเหลืองกอหน้าแห้ง สกอยเป็นยังไงครับ
อืมแข็งดีอยู่จ้ะ
ดอกจูมมันครับ ดอกกำลังงามครับ
ดอกงามๆก็ยังมีเนาะ
แต่ว่าห่างแห้งสกอย
จ้ะ
เห็ดขาวดินครับ เห็ดหลังเขียวครับ ดอกจูมมันครับ
อืมค่ะ
อืม จูมหนึ่งครับ จูมหนึ่งครับ
จูงงามๆจ้ะ
สองบานครับทีนี้ บานก็บานแข็งๆเนาะสกอย
จ้ะ
ฝนก็หยุดตกไปครับ
เห็ดขาวห่างๆเนาะ
ดอกงามๆครับ
แดงหน่อยจ้ะ
สีงามแฮงครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะมื้อนี้ก็หมานเต็มตาหน่อยเฮาเนาะก็ได้หลากหลายเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดเพราะว่าเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่เพิ่นก็เริ่มห่างแล้วจ้ะก็ห่างไปเบิดทุกเห็ดแล้วจ้ะพี่น้องก็ได้เป็นเห็ดถ่านจ้ะเห็ดถ่านแล้วก็เป็นเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่จ้ะเห็ดหลังเขียวก็ได้น้อยหนึงเนาะเห็ดกอพอดอกเดียวจ้ะพี่น้องแล้วก็เป็นเห็ดขาวดิน เห็ดแดงนะก็ได้เป็นเห็ดรวมๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่ายังมานอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้เห็ดก็ห่างแห้งจ้ะเห็ดวายแห้งจ้ะพี่น้อง ก็ต้องรอเบิ่งจ้ะสิมีเห็ดหยังเกิดขึ้นอีกบ่เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะสาวกอย
จ้า
ช่วงนี้เห็ดก็วายแล้วครับพี่น้อง เห็ดดินเห็ดรวมก็ห่างเบิดแล้วครับ พอเพิ่นก็ออกมาเหิงแล้วเนาะสาวกอย ออกมาสิเป็น สองสาม อาทิตย์แล้วครับ ก็ออกมาตั้งแต่เห็ดกอเห็ดกอมาเห็ด ขาวดินเห็ดแดงหนาครับ ก็จะมาเห็ดหลังแหล่ครับพี่น้องเห็ดหลังแหล่นี่ก็ เบิดแล้วเนาะสาวกอย ห่างแห้งครับ มื้อนี้ก็ไปเล็มหม้องละดอกสองดอกครับพี่น้อง ดอกก็ยังมีจูมมีบานอยู่ครับแต่ก็ห่างๆครับพี่น้อง ป่าก็เริ่มแห้งครับฝนก็หยุดตกครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่ วันที่เจ็ดธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลหนึ่งคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปหนึ่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ